เดี๋ยวผู้ประกาศว่าเลยบอกใช่เด้ชัยชนะนะคะรองชนะเลิศได้แก่สี นะสีเหลืองนะและ เอาไปฟุตบอล7คนก่อนชนะเลิศปีนี้ได้แก่ สีชมพู มาเด้อขวัญเอ้ย เอาพี่ขึ้นไปพี่และสีเหลืองค่ะรองชนะเลิศค่ะและสีฟ้าตามลำดับค่ะ นะคะรุ่นอายุไม่เกิน12 ปี ชนะเลิศและของแชมป์ปีนี้ได้แก่ สีแดง โอ้ยโอ้ยมาทั้งทีมเลยก็ได้จ้ามาเลยมาเลย โอ้ โอ้นะ เสียงสีไหนดังได้แก่สี บอกไงคือสอนที่สีดีเนาะค่ะเนาะได้แก่ สีฟ้า มาสตันแห้งแกเลย สีฟ้าค่ะแล้วก็ออกมาทั้งหมดนะคะ และสีดำมาครองร่วมกันมา นะคะ เจ้าของคิดว่าสีได้ขอเสียงดังๆแน่นะ สีที่มาเอาถ้วยมาเอาถ้วย ชนะเลิศปีนี้ ขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยนะเพราะว่าต้องครองถ้วยพร้อม
เป็นนักกีฬา ทุกสี สีฟ้า สีแดงสีเหลืองและสีชมพู วันนี้ โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาบก10นะครับ ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน ชมพูฟ้าเกมประจำปีการศึกษา 2566 ขอเชิญชมนักกีฬานักเรียนที่ร่วมการแข่งขันตั้งใจในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมไม้ร่วมมือกันกับทางคณะครูผู้ฝึกสอน นักกีฬา จนประสบความสำเร็จ ในด้านการแข่งขันกีฬาวันนี้ ซึ่งการกีฬา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการพัฒนาร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคม กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ เป็นคำกล่าวที่ ได้ยินมาโดยตลอด ซึ่งเที่ยวคิดว่าเป็นคำกล่าวที่จะยั่งยืน ต่อไปนะครับ ซึ่งกีฬานี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีส่งเสริมสนับสนุนให้คนเป็นคนดี มีการพัฒนาด้านร่างกายอารมณ์สังคม และจิตใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การอยู่ร่วมกัน ความรักความสามัคคี สร้างความอดทน รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย วันนี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและก็คณะครูทุกคนก็ ร่วมแรงร่วมใจกัน สนับสนุนนะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา ทุกๆสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูสี ฟ้า คุณครูสีแดง คุณครูที่อยู่สีเหลืองแล้วก็สีชมพู ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ทำให้การแข่งขันกีฬาวันนี้ประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี
อย่าเพิ่งกลับนะคะ เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการนะคะและคณะคุณครูจะไปถ่ายรูปกับลูกๆในทุกคณะสี เรียน